ครับสวัสดีครับยินดีมากครับวันนี้อยู่ที่บ้านสวนครับ <coughs> บ้านลำพูพานนะครับตำบลหัวตั้งอำเภอสมจังหวัดหนองคายนะครับ ก็พามาเที่ยว ดูสวนนะครับ ว่าปลูกมาหนึ่งปี อะไรรอดบ้างอะไรตายบ้างจากการทดสอบแล้วก็ไม่ค่อยได้รดน้ำนะครับ ต้นทุเรียนผักหวานนะครับ มาดูกัน รอดอากาศหนาวนะครับ รอดเนี่ยต้นมะละกอครับ ก็นี่เพิ่งเปิดน้ำรดนะครับ แต่ ทุเรียนไม่รดน้ำก็ตายนะครับ ตายทุเรียน ตาย แต่ผักหวานนี่ไม่รดน้ำชัวร์ๆนะครับ ตัวนี้อินทผลัมหนึ่งต้นนะครับ ที่ยังเหลือ นานแล้ว ผักหวานนะครับ ผักหวานที่ปลูกเพาะเมล็ดเองนะครับ ที่สวน แล้วก็ ใช้เข่ง ใช้เข่งอ่ะรอดนะครับ รอดนะครับ ใช้เข่งนี่ก็ผ่านนะครับปลูกเองนะครับ ที่ซื้อ ซื้อมาไม่รอดนะครับ แล้วก็เงาะนี่ก็ไม่รอดเหมือนกัน อ่ะไม่รดน้ำไม่รอดนะครับ เงาะ แต่ก็จะได้ต้นอ่า อะไรนะช่างแมวลืมชื่อไอ้ที่ทำปุ๋ยครับ อืมก้ามปูก้ามปูอ่ะในต้นก้ามปูมา อ่ะก้ามปูยังรอดอยู่นะครับ ไม่รดน้ำเลยนะครับ อยู่ต้นกล้วยก็ไม่รอดเพราะว่าแดดฝั่งนี้ฝั่งบ่าย นะครับ นี่ไม่รดน้ำเลยนะน้ำธรรมชาตินะครับฝนตกอย่างเดียว อ่ะ กับยางพารารอดแน่นอนนะยางพาราไม่ตายนะแต่ก็มีตายบางต้นนะ ทุเรียนตายนะครับโดนแดดจะไม่รดน้ำตาย อ่ะมาดูจุดที่สอง ตรงนี้ทุเรียนอ่า ไม่รอดนะครับอ่ะดูผักหวานนะครับ ผักหวานก็ยังรอดนะครับ ตัวนี้ยังรอดอยู่เขียวอยู่ ใต้เข่งให้ดูนะครับ นี่ปลูกอ่าเพาะเม็ดแล้วก็มาเสียบเองนะครับ เสียบ เสียบเม็ดเลย ตัวนี้วางเม็ดเลย อ่ะนี่ทุเรียน อ่ะมาดูทุเรียนที่ยังรอดนะครับตัวนี้ไม่รดน้ำนะครับ ธรรมชาติเลย ฝั่งนี้ตะวันออกนะครับตะวันออกมี ต้นกล้วยหรือต้นข่าบัง นี้ตะวันตกนะครับ มีข่ากับกล้วยบังรอดนะครับ นี่สาเหตุที่รอดนะครับเวลาปลูก ให้ต้นกล้วยบังตะวันออกแล้วก็ตะวันตกนะครับ ทุเรียนอยู่ตรงกลาง ระยะห่างก็ประมาณหนึ่งเมตรนะครับก็จะรอดนะ ตัวนี้ไม่รดน้ำเหมือนกันไม่มีสปริงเกอร์มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ อ่ะแล้วก็ดูผักหวาน ที่อยู่ใต้เข่งนะครับไม่โดนแดดเกินไปอ่ะอันนี้รอดนะสี่เมตร ก็ยังรอดสี่เมตรนะครับ อ่ะตัวนี้รอด แล้วก็ตัวที่ไม่ไม่ใส่เข่งนะครับมาดูกัน อ่ะ อ่ะมาดูสภาพไม่ใส่เข่ง ก็ยังรอดนะครับแต่ว่าสภาพ ต้นจะรอดแหล่ไม่รอดแหล่รอฝนนะครับ ถอนหญ้าหน่อย นี่คือผักหวานนะ หวานป่าเนาะ เสียบเม็ด ปลูกหน้าฝนนะครับปีที่แล้วเนาะ อันนี้มาที่แปดละ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดเมษายนนะครับจะเข้าหน้าฝนของอีกรอบหนึ่ง อันนี้รอดไหมเนี่ย โดนแดดเผานะครับโดนแดดเผา อืม ให้ดูกัน ต้นมะพร้าวไม่ตายแน่นอนนะมะพร้าว เดี๋ยวให้ดูหลายๆจุด ก็ยังรอดอยู่ ดูตรง อ่ะอันนี้ผักหวานเหมือนกัน ผักหวานป่านะครับให้ดู เที่ยวดูธรรมชาตินะครับที่สวน อ่ะส่วนกล้วยก็ได้ผลผลิตแน่นอนนะครับกล้วยอ่ะกล้วยสุกแล้วนะครับสุกคาเครือนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ อ่ะนี่นะ ปลูกคน ข้างคนต้นกล้วยนะครับก็ยังรอดอยู่ต้นรอดต้นตายนะครับผักหวาน แต่มันจะเหลืองๆเห็นไหมสังเกตไหมครับโดนแดดเยอะนะครับขาดน้ำนั่นเองนะครับ นี่นะ ก็ยังเหลือ เหลือรอดอยู่นะครับ นี่นะ จะรอดแหล่ไม่รอดแหล่นะใบร่วงโดนแดดเผา นี่นะ ให้ดูนะผักหวานป่า ก็ลงไปยาวๆแถวนี้นะครับก็ถือว่ารอดอยู่ นี่นะ ต้องมีต้นรอดสักต้นแหละนี่ก็ทดลองนะครับนี่ รอดแหล่ไม่รอดแหล่นี่ แดดร้อนนะครับเนี่ย หนึ่งปีได้แค่นี้แหละครับนี่ จากเมล็ดเลยนะครับ หวานมะพร้าวไม่มีปัญหาอะไรนะมะพร้าวกล้วยไม่มีปัญหา รอดนะครับ โอเคไปดู อีกด้านหนึ่ง ทดลองแล้วไม่รดน้ำไม่ได้นะครับร้อนดินมันเป็นดินทรายนะเรื่องเรื่องไม่ใช่อะไร เป็นดินทรายนะของฉันไม่เอาดินทราย มีปัญหาแน่นอนนะดินทราย โอเค ก็สรุปทุเรียนปลูกอย่างช่างแมวต้น ต้นนี้รอดแน่นอนนะครับ จากการทดลองแล้วนะครับ อืมเพราะว่าช่างแมวชำนาญที่กรุงเทพเนาะ น้องเขาก็ไม่ได้ ก็คือไม่ได้จ้างคนรดน้ำอะไรนะครับ ทดลองทุกอย่าง ลอง จะได้รู้นะครับ ตัวนี้รอดแน่นอนนะครับ ตัวนี้มีใส่ ต้นกล้วยใส่ไม้ใส่อะไรไป แตกใบใหม่นะครับ แตกใบใหม่ยังไงก็ต้องรด
เบิ่งแอร์ให้ ยายเพลงแน่
นะมาดูจุดนี้นะครับเนี่ย จุดนี้ก่อนนี้มีปลูกตรงนี้นะครับ ตายเรียบนะ เอาเข่งครอบก็ไม่รอดนะตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ก็มีต้นมะละกออยู่ ก็ไม่รอดนะ ที่ซื้อ ที่ซื้อเป็นต้นมา เพาะถุงมานะ ไม่รอดตายนะครับ ตาย ยืนยัน การันตีว่าตายเลยนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ส้มโอยังไม่รอดเลยครับเนี่ย นี่ส้มโอมั้ง นี่นะ ไม่รอดนะครับ อืม ที่รอดก็คือปลูกเองนะครับ ปลูกเองมากกว่ารอด ปลูกเองรอด กับตรงนี้นะ ตรงนี้ ผักหวาน ที่ปลูกใกล้คนต้น ต้นกล้วยรอดอยู่นะครับนี่อย่างต้นนี้ ก็มีตายนะเนี่ย นี่นะหนึ่งปี ปลูกเมล็ดหรือว่าเพาะ เพาะเองที่สวนใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้แล้วถอนรากไปปลูกตอนฝนตกหนักอะครับ รอดนะ นี่ลำไย เพาะเมล็ดเหมือนกัน ยังไม่ทำอะไรลำไยรอดอยู่ ทนแล้งนะลำไยทนแล้ง ไม่ตายอยู่ในร่มต้นตะขบนี่นะ เอามาฝากกันนะครับ โอเคครับ เอาบรรยากาศธรรมชาติแล้วก็ บรรยากาศจริงนะครับ หน้างานจริง หน้างานสวนจริงนะครับ จากการทดลองแล้วก็ อะไรที่ดีก็เอาไปใช้นะ อะไรไม่ดีก็อย่าทำตามนะครับ จากการทดลองแล้วก็ได้ผลประมาณนี้จริงๆ ก็ ทุเรียนที่มันมีรดน้ำบ้าง หรือว่าอยู่ในต้นไม้ก็จะมีรอดอยู่นะครับ อย่างแถวๆนี้ที่อยู่ในร่มนะครับ ในร่ม ร่มเนี่ย ก็รอดอยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็มีกลับมาก็มีรดน้ำบ้าง รอดแต่ก็เล็บหลีเล็บหลีถ้าอยู่ในร่มนู่นน่ะ ต้นกล้วยนั้นก็จะโตดีนะ จะมีร่มกล้วยบังนะ ในซอกในสแลมนะ ก็จะรอดอยู่ อ่ะโอเคครับเนี่ยก็ฝากกดตามกด subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ